มีตัว ไอ้วอเขียวไอ้วอเขียวไอ้วอเขียวดาวไอ้วอเขียวดาว
ดาวเลย
นี่แค่เสียบดากสองนะเนี่ยระวังมูมันแถวนี้เยอะสูระวังนะระวังนะ ยังวงต่อไป มีตัวมูเขาเอาแล้วสู ไปใส่กันอยู่ข้างล่างนี่มูเขากำลังเดือดเลยสู มาขาเปียกเกียกน้ำตาบัว หัวมันขังเจ้าของแล้วสู
Double kill.
เฮ้ยเหมือนมีตัวโดดมาฟังนี่ผู้ใดวะ มู ไปเอาชุบกันต้องชุบกันแล้วไปชุบกัน เดี๋ยวขึ้นกันขึ้นชุบกันฮะต้องไว้ต้องไว้ มารับกันได้สูระวังนะเสียงป้อมปะสู เป็นบอกป้อมนี่แม่งเจ๋งเลยอะ แต่วงเขานี่
ต้องลองไปครับ
เจ้าสิร้องไปนะ
เนี่ยปอมหน้าตรงเนี้ย
เออป้อมหนานี่ป้อมกลางนี่ก็ได้ พอยังบ่ได้บ่ได้
ป้อมหลังนั่นน่ะ
ตกรถหนึ่ง บัก
Triple kill.
ป้อมนี่นะ โอเคบักป้อมฟังกันลอยเศร้า
ใช่ใช่
โอเคเขาเรียนนี่ก็ได้นะขับไปว่าได้เพราะไงมีป้อม120นะมีป้อม มีบักป้อมตัวหนึ่ง ระวังหลังเขาอีกอาจจะเหลือนะเขาเล่นใจเย็นกันได้อยู่เล่นตามสูตรพี่น้อง
พยาบาลไปไหนแล้ววะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้เลยเนี่ยป้อมมันขึ้นได้
โอเค
ทางลงทางสะดวกเลยพยาบาล
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
เจ้าคุ้มไปหามูได้ตัวเดี๋ยวคอยว่าจีดักเอาบอกป้อมนี่ก่อน
โอเคโอเค
มีรถปกติเท่า
ป้อมไหนป้อมนี่เลยไก่
ป้อมหนาเขานี่
ป้อมนี่เลย
แม่นว่าพ่อใหญ่บางแม่นป้อมหนีเนาะเมื่อกี้ป้อมหนีแล้วเว้ย
ใช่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 นั่นแหละ
เอ้าเสีย
มัน
จากป้อมไปเลย
ไม่ยิงผมว่ะ
เอ้ามันคือบ่ยิง
มันมีมันต้องยิงว่ะ
บ่มีไปเขาเล่นป้อมเลยสั่น
มันอาจจะบ่มีนะ
พ่อใหญ่บางจะซ้อมมึงแถวบ้านแอลแล้วคอยจะได้ขึ้นป้อมนี้นะเพราะตัวป้อมละสองคนก็ได้ฮะ
ได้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 ดูให้
โอ้ป้อมนี่บ่ได้ต้องไปอยู่ป้อมน้ำพ่อใหญ่บางไปอยู่ป้อมอัน ตรงกลางได้บ่ พ่อใหญ่ซองมึงริมน้ำมันขอให้ขึ้นป้อมนี่ก่อนนะ แม่ง 19แม่ง19ตัวเฮ้ยมันเดี๋ยว
ขึ้นเลยไก่
บ้านฟ้าบักหลายสูเดี๋ยวต้องขึ้นป้อมแล้ว กูน่ะเขาถึงยิงกันบักหลาย ป้อมจ้าป้อม
มีรถมาไอ้ไก่มีรถมา
ป้อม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 จ้าเอ๋ เจ็บนะเจ็บระดับหนึ่งนะ
มอไซค์เห็นไหม ไปขึ้นอ่ะ
ต้องขึ้นป้อมแล้วต้องขึ้นป้อมแล้ว บักกระเทิงกระหลายกระเทิงกระหลาย เจนตีเจนตีหลายครับตี
Quadra kill.
สัตว์เอ้ย
Dominating.
เจนตีอยู่แถวนี้ไว้ก่อนทำไมเป็นอย่างนั้นมันตับกัน ตีอยู่ไว้นะตี แค่อย่าเห็นบักเทิงยิ่งเขาก็ได้กันพอ
ข้างบนนะไอ้ไก่มันยิงล้างไอ้บอลนะ มันถือมันเนี่ย
มันมีบอกมอไซค์เนาะ
เออ
บอกนี่ขับมอไซค์ซัวๆบ่นะ มอไซค์มันห่างไหมมอไซค์มันห่างบักหลังเขาเนี่ยเออปอมเขาอยู่อะไรวะ บักหนึ่งมอไซค์หัก
เสาไฟเนี่ยไอ้ไก่เสาไฟ
โอเคตีโอเคเดี๋ยวเขาด่าพร้อมกันใจเย็น
มันดันมาดันนะมันดันมาดันนะตัวหนึ่งนะ
ดาวหนึ่งขบวนดาวหนึ่ง ดาวสองดาวสองดาวสอง ดาวสามดาวสามดาวสาม
ตีมาไกลๆเลย
เออให้มันดึกไป ให้มันดึกไปตีให้มันดึกไปใจเย็นเขาอยู่ฝั่งเดียวเดียวให้มันดึกไปมันดึกบ่ถึงมันดึกบ่ถึงให้มันดึกไป
Unstoppable.
ให้มันดึกไปตีให้มันดึกไปดึกบ่ถึงดอก
ล้างมีไอ้ไก่ล้างมีตัวนึง
เออสั่งมาสั่ง
วิ่ง
ให้มันดึกไปโอเคใจเย็นนิ่งไว้ฮะคนละตี มันดึกไปตีมันดึกไป เอางงนะ
Rampage. Killing spree.
แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ย โอ้ยเกือบที่หนึ่งละกู